เชลซีขมมิด อาซาพร้อมลงล่าตะข่าย ฟูแล่มดิ้นหนีตาย สิงโตน้ำเงินครามเชลซียังคงมีเดนอาซา นำแผงรุกบวกสกอร์เกมเยือนถิ่นเจ้าสัวน้อยฟูแล่ม ที่จะสู้เพื่อดิ้นหนีตกชั้น จากการพบกันก่อนหน้าของทั้งสองทีมเป็นเชลซีที่ดีกว่าหลายขุม ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคืนวันอาทิตย์ที่สามมกราคมศกนี้ พรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สนามคาเวนคอตเทจ สกอตต์ปาร์เกอร์จะทำหน้าที่กุนซือขัตตาครับของเจ้าสัวน้อยฟูแล่มไปก่อน หลังจากที่สโมสรไล่เคลาดิโอ รานิเอรี่ออกจากตำแหน่งทั้งที่เพิ่งรับงานใหม่ได้แค่สามเดือนเศษๆโดยจะประเดิมงานด้วยศึกเวสต์ลอนดอนดาร์บี้ ที่จะรับการมาเยือนของเชลซีหนึ่งในอดีตต้นสังกัดสมัยค้าแข้ง ฟูแล่มจมอยู่อันดับรองบ๊วยโดยแพ้มาสี่เกมติดต่อกันแล้ว ล่าสุดออกไปแพ้เซาท์แฮมป์ตัน ศูนย์สอง สภาพทีมล่าสุด ทีมจะต้องลุ้นความฟิตของอังเดลชูเล่ก่อนว่าจะพร้อมสำหรับเกมนี้หรือไม่ หลังจากมีอาการป่วย ด้านมาคัสเบลติเนลี่บาดเจ็บที่ขา และอันฟิลเมาสัน บาดเจ็บที่เข่าเป็นสองนักเตะที่ยังบาดเจ็บยาวอยู่ ด้านมาริซิโอซารีกุนซือสิงโตน้ำมันคราม ลดความกดดันไปได้เยอะหลังจากที่พวกเขาเปิดบ้านทุบสเปอร์ได้ สองศูนย์ ในเกมล่าสุด กุนซือชาวอิตาเลียนยืนยันว่านักเตะทีมชุดใหญ่ของเขาไม่มีใครบาดเจ็บเลย ดาวิเดซัปปาคอตตาที่หายไปตั้งแต่กลางเดือนที่แล้วเพราะป่วยก็พร้อมกลับมาแล้ว เชลซีจึงมาแบบฟูลทีม และคาดว่าเกปาอาริซาบากา ที่มีปัญหาไม่ยอมเปลี่ยนตัวออกจากสนามน่าจะได้ตำแหน่งคืนจากวิลลี่กาบาเยโรด้วย รายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนาม ฟูแล่ม สี่สามหนึ่งสอง เซกิโอริโก เดนิสโอดอย ฮาวาร์ดนอตไฟ ทิมรีม โจไบตัน คันลัมแชมเบอร์ เควินแมคโดนัล ไรอันเชสเชยอง ทอมเคนี่ ไรอันบาเบิลอเล็กซานดามิโตวิช เชลซี สี่สามสาม เกปา อาริซาบาลากา เซซ่า อภิลิเกตา อันโตนิโอ ลูดิเกอร์ ดาวิดลุย มาร์กอส อลอนโซ เอ็นโกโล กองเต้ จอร์จินโย มาเตโอ โควาซิช เปโด โรดริเกส กอนซาโล อิกวิน เอเดนอาซา เกร็ดเพิ่มเติมที่น่าสนใจ เชลซีไม่แพ้เลยตลอด สิบแปด นัดหลังสุดที่พบกับฟูแล่มรวมทุกรายการ ฟูแล่มจะเสียอย่างน้อย สอง ประตูตลอด แปด นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีก ฟูแล่มจะมีสกอร์ตามหลังในครึ่งแรกและแพ้ตอนจบเกมถึง หก จาก แปด นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีก ฟูแล่มแพ้ถึง เจ็ด จาก แปด นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีก มีสกอร์รวมต่ำกว่า สองจุดห้า ถึง แปด จาก สิบ นัดหลังสุด ที่ฟูแล่มพบกับเชลซีรวมทุกรายการ เชลซีมีสกอร์รวมสูงกว่า สองจุดห้า ถึง แปด จาก สิบ นัดเยือนหลังสุดในพรีเมียร์ลีก เชลซียิงไม่ได้เลยตลอด สาม นัดเยือนหลังสุดในพรีเมียร์ลีก เชลซีแพ้มาตลอด สาม นัดเยือนหลังสุดในพรีเมียร์ลีก เชลซีจะยิงได้อย่างน้อย สอง ประตูต่อเกมตลอด สี่ นัดหลังสุดที่พบกับฟูแล่มรวมทุกรายการ ฟูแล่มมีสกอร์รวมสูงกว่า สองจุดห้า ตลอด สาม นัดเหย้าหลังสุดในพรีเมียร์ลีก เชลซีจะเสียอย่างน้อย สอง ประตูต่อเกมตลอด สาม นัดเยือนหลังสุดในพรีเมียร์ลีก